วันนี้นะครับกลับมากันกับนักสืบ ซี ซี ที วี นะครับ วันนี้จะมาทดลองเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะฮะเขาบอกว่า ซี ซี ที วี เนี่ยถ้าเกิดเดินก่อนที่จะกดดูกล้องมันจะขยับมุมกล้องไปได้นะครับมาลองดูหน่อย นี่คือมุมกล้องปกติ เขาบอกให้เดิน ขึ้นเดินลง อ๋อมันเพิ่มขึ้นมาจริงด้วยด้านขวา ไม่ใช่ขวาอย่างเดียวสิเพิ่มมาหมดเลย มันเลื่อนขึ้นมาข้างบนใช่ไหมเดี๋ยวนะ นี่ปกติครับมันแนวเส้นพอดี เดินลงเดินขึ้น เพิ่มขึ้นมานิดนึงจริงด้วยซ้ายขวาล่ะ ซ้ายไปขวาดูกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย เพิ่มไหม ด้านขวาไม่ค่อยเพิ่มมันติดเก้าอี้อะ เพิ่มมานิดหน่อยฮะ เห็นขอบพื้นด้านขวา ทุกห้องเลยนะฮะไม่ใช่กล้องเดียว แต่ว่าห้องขวามือบนเนี่ยสังเกตง่ายสุดแล้วที่แอดมิน แล้วทุกคนจะมายืนดูกล้องอย่างนี้หมดไม่ได้นะเฮ้ยนี่คือหน้าที่เราเพื่อนอย่ามาแย่ง มันขยับไปได้อีกไหมแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ถ้าขยับเฮ้ยมันเพิ่มขึ้นจริงด้วยเพิ่มกว่าเดิมเดี๋ยวสีแดง สีแดงก็บั๊กมีคนออกไปคนหนึ่ง สีส้มกด โดนคิวหรือเปล่าวัดวายสีแดงบอกว่าสแกนนะครับสแกนแล้วสีส้มบอกว่าสีแดงลงท่อเอ้าแล้วเพื่อนโหวตไปแล้วด้วยสีเหลืองสีชมพูสีฟ้า เอ้าแล้วคนอื่นไม่เชื่อกันเหรอ สีแดงเขาสแกนแล้วนะผมก็ยืนยันแล้วสีขาวก็ยืนยันแล้วนะฮะโหวตกันเร็วมากมันไม่ใช่เขาผมโหวต โอ เจ โอ เจ บอกว่าสีแดงลงท่อได้ยังไง โอ้โห นี่ขนาดมีคนยืนยันให้แล้วนะ มีขนาดมีคนยืนยันให้ขนาดนี้ยังโหวตกันอีกเหรอคืออะไรเนี่ย สีส้มแน่นอนไปโทษสีแดงเมื่อกี้ แต่สีดำออกเกมไปน่าจะโดนคิวมั้ง อ่ะดูกล้องต่อ วันนี้เป็นนักสืบจากกล้องอย่างเดียวเลยไม่ต้องไปไหน มันเพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะฮะแล้วแต่จังหวะ อันนี้เพิ่มมานิดนึงมันต้องแบบอย่างนี้ได้ไหมจากข้างล่างไปข้างบนเลยปุ๊บไม่ถึงอ่ะ อ้าวออกไปคนหนึ่ง โอ้นี่ไง ได้อย่างเยอะวิ่งอย่างนี้ได้ไหม วิ่งจากนี้มาเลย วิ่งมาแล้วกด ไม่ได้ ข้างล่างนี่แทบไม่เห็นเลยฮะขอบข้างล่าง สีน้ำตาลอยู่ที่คาเฟทีเรีย หืมสีส้มมาอ่ะสีส้มคิวดิ มีคนโดนคิวหรือยังผมไปดูหน่อยแล้วกัน มีใครโดนคิวไหม ไม่มีห้องนี้ไม่มี ไม่มี ก็ไม่มีใครโดนคิวนี่ อ๋อ นี่ไง โอ้โห โอ้ เอ้า ผมกด report ไปแล้วนะเมื่อกี้ What มีสีขาวพิมพ์พูดอยู่คนเดียวนะ คนอื่นไม่พูดเลยอ่ะเขาคิวผมตอนที่ผมกดปุ่มพอดี สีส้มบอกว่าขอโทษสีแดง แล้วเห็นเพื่อนลงท่อได้ยังไง อ้าว ผมเป็น impostor อดดูกล้องเลย แล้ววิ่งเร็วด้วยนะฮะ เอ้ยแต่ไม่ได้ตามชื่อ เราต้องมาอยู่ที่กล้อง เราต้องมาที่กล้อง มาดูกล้องหน่อย อ่ะ เพื่อนมาพอดี ขอปิดไฟ ปิดประตูหน่อยนะ ปิดไฟแล้ว คิวก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากัน <laughs> รอ cooldown รอ cooldown แป๊บหนึ่ง cooldown แป๊บหนึ่ง เพื่อนอย่าเพิ่ง report เพื่อนอย่าเพิ่ง report ปิดประตู โอเค ปิดประตูข้างล่างบนด้วย ถ่วงเวลาฮะ เอาเพื่อนอยู่นี้พอดี เพื่อนอยู่ตรงนี้พอดี สีแดง สักหน่อย สักหน่อย <laughs> ปิดอะไรได้อีก ปิดไฟ โอ ทู ดีกว่า โอ ทู โอ ทู เรียบร้อย มาทำไมเพื่อน มาทำไม อะไร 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 สีดำอะไร จะไปไหน โอ ทู ปิดแล้ว โอเค ไปไหน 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 สีชมพูไปไหน โอ้โห อยู่กันสามคน ปิดประตู ปิด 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 ปิดให้หมด ปิดประตูให้หมด เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ ชมพูก่อนละกัน ปิดไฟ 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 โอเจ นายเป็นคนสุดท้ายเลยนะ เราให้เกียรตินาย อืม เอายังไม่หมดเหรอ <laughs> อ๋อ ไฟดับอยู่ เพื่อนยืนอยู่ว่าทำไมไม่ report เอ้า report แล้ว อ๋อเหลือคิวเดียวครับ <laughs> โอ้โห ผมคิวหมดเลยนะเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่ใช่ฉัน น่าจะเป็นหนึ่งคนในพวกนาย ไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลย ผมโหวตไปแล้วครับ สีม่วง อ้าว คนอื่นไม่โหวตเหรอ ผมโหวตไปคนหนึ่ง <laughs> เกมไว เกมไวมาก อ่ะ กลับมาดูกล้องกันต่อ รอบนี้ impostor สองคนนะครับ มาลองดูว่าการขยับมุมกล้องมันจะช่วยอะไรไหม อันนี้คือมุมกล้องปกติ เอ้ยแต่ข้างบนมันเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ อ๋อ นี่คือปกติฮะ เมื่อกี้ผมเดินขึ้นมาพอดี มีคนออกไปคนหนึ่ง น่าจะโดนคิวแล้วมั้ง ขอขยับมุมกล้องหน่อย ติดเก้าอี้ สีส้ม สีขาว report สีส้มโดน kill ในห้อง commu นะฮะ สีน้ำตาลเชื่อฉัน สีน้ำตาลบอกว่าอยู่ที่ navigation เมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะ ที่กล้องแต่ผมจำไม่ได้อะมันเป็นฉันได้ยังไง มีหลักฐานไหม สีม่วงบอกว่าฉันอยู่ที่ navigation ฉันไม่เห็นสีน้ำตาลนะ เฮ้ย หรือว่าสีม่วงกับสีขาว พวกนายหมายถึงอะไรเนี่ย ฉันอยู่ที่นั่นจริงๆ อืม ฟังนะ ผมอยู่ที่ ซี ซี ที วี สีน้ำตาลอยู่ที่ navigation หรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ผมพูดไปก่อน <laughs> แต่ผมเห็นจริงๆนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ดูจากข้อความที่เขาพิมพ์แล้ว ดูเหมือนเขาใส่ซื่อบริสุทธิ์นะฮะ ไม่น่าจะโกหก ผมว่าน่าจะสีขาวหรือไม่ก็สีม่วงอะนายไปดูกล้องทำไม ทำไมไม่ทำ task ก็นั่นเป็นวิธีเล่นของฉันไง ผมโหวตสีขาวแล้วกัน ผมว่าน่าจะเป็นสีขาวกับสีม่วงแน่เลย โอ้โห โดนไปห้าคน สีน้ำตาล ไม่บอกด้วยนะฮะว่าเป็นหรือไม่เป็น อืม สีขาวลงไปที่ med bay ทำอะไร ทำอะไร ยืนรอเหรอเครื่องนั้น เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะสีขาวอย่านะ วิ่งตามมาถึงนี่เลยฮะอ่ะเพื่อนอยู่ด้วยกันก่อน เออ มีคนอยู่ โอเค สีฟ้าอยู่ อ่ะสีขาวตามมาอีกแล้ว ออกซิเจน ผมไม่ไปกับสีขาวนะ ไม่ไปกับสีขาว <laughs> ไม่ไว้ใจอย่างมาก สีม่วง กับสีขาวอยู่ด้วยกัน เขาไม่กดแน่เลยข้างล่าง อ๋อกดแล้วด้วย สีเขียวเข้มทำไมวิ่งงั้นน่ะ เขียวอ่อน ทำไมไม่กด เขียวอ่อน ทำไมนายไม่กดเมื่อกี้ นายยืนอยู่นะ สีม่วงอาจจะไม่ใช่ แต่สีขาวนี่น่าสงสัยมาก สีแดงโดน kill ไปแล้ว สีแดงโดน kill ครับ สีน้ำตาลก็โดน เขียวอ่อน report ห้องข้างๆเลย navigation เมื่อกี้ แสดงว่าสีขาวไม่ได้ kill เราอยู่กับสีขาวค่อนข้างบ่อย แต่โดน kill ไปสองคนแล้วนะฮะ สีเหลืองบอกว่าสีเขียวอ่อนทำไมไม่ทำ โอ ทู ใช่ เมื่อกี้เขาไม่ยอมทำ สีม่วงบอกว่าอยู่ที่ storage สีขาวบอกว่าอยู่ที่ โอ ทู กับผมนะฮะ ใช่ เขาอยู่กับฉันเมื่อกี้ โดน kill ไปสองคน คนเดียวไม่น่าจะ kill เร็วขนาดนั้น แต่ก็ไม่แน่นะฮะ หรืออาจจะแบบมุดท่อไปแล้วโผล่กลับมา มีคนออกไปคนหนึ่งสีม่วง สีม่วงออกไปแล้ว แสดงว่าสีน้ำตาลใช่เหรอ ผม skip นะครับ แต่ผมสงสัยสีเขียวอ่อน เขียวอ่อนโดนโหวตไปสามคนเมื่อกี้ น่าจะเหลือแค่คนเดียวมั้ง impostor มีสามคนไม่ยอมทำงาน ผมเป็นหนึ่งในนั้น ต้องเริ่มทำแล้วใช่ไหม ไม่ดีกว่า ดูกล้องดีกว่า สีฟ้าอ่อนวิ่งมา สีเหลืองอยู่ที่ navigation ขอขยับกล้องไปหน่อยได้ไหม ขยับกล้องนิดนึง มันได้นิดเดียวเองอะขวามือ แต่ถ้าเกิดข้างล่างไปข้างบนมันได้เยอะนะฮะ พื้นที่เต็มๆข้างบน เขียวเข้มไปที่แอดมิน สีขาวอยู่ที่ med bay แล้วอะ เขาตัดอะไรเนี่ย ตัดไฟ สีเหลืองอยู่ที่แอดมิน สีขาวอยู่ที่ Navigation อยู่ที่ โอ ทู ฮะ สีฟ้าอ่อนโดนคิว สีเหลืองเป็นคนเจอ ทุกคนอยู่ไหน สีขาวอยู่ที่ โอ ทู จริงด้วย เขาไม่โกหก ผมอยู่ที่ ซี ซี ที วี สีเขียวบอกว่าอยู่ที่ Storage เขียวอ่อนบอกว่าข้าม อืม ข้ามทำไมเหรอ เขียวอ่อน น่าสงสัยนะ โอเค รอบนี้ฉันจะโหวตสีเขียวอ่อน แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ ฉันจะโหวตสีชมพู เอ้า ได้ ได้เลย แล้วจะมาโหวตผมทำไม ผมไม่เกี่ยวเลย โดนไปสามโหวต ใช่ไหม อ้าว ใช่ สีน้ำตาลกับเขียวอ่อนฮะ